วิชานินจา คาถาผลิตลูก มาบเขาให้เป็นยังไงบ้างโอ้ยขนลุกเลยกู <laughs> เฮ้ยเป็นคางคกที่แปลกจริงๆนะเนี่ยโอ้ยดูดิปิ้ว <laughs> งั้นต้องเจอวิชาแก้ทางคาถาเสกเด็กน้อยเข้าท้องนี่เป็นไงมึง <laughs> อึบอึบเลยมึงอึบอึบเลยมึง <laughs> ปวดหัวกับตัวเองจริงๆเลยกู
มาเด้อ มาเบิ่งรายการ
อะไรกันสัตว์เลี้ยง อี พี ที่ห้า ตอน คางคกสุรินัมวายสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้าคางคกสุรินัมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคางคกที่แปลกมากๆเลยนะครับด้วยรูปร่างลักษณะของพี่แกแล้วเนี่ยโอ้โหแบนอย่างกับใบไม้เลยนะคล้ายๆกับคางคกบ้านเราที่โดนรถเหยียบนั่นแหละนะ <laughs> แต่ว่าความพิเศษของพี่แกนะครับไม่ได้หมดไปที่ร่างกายของพี่แกอย่างเดียวพี่แกนี่โอ้โหผมบอกเลยว่าชวนขนหัวลุกมากๆเลยนะขนาดผมคนนั่งพากย์เนี่ยยังรู้สึกคันไปทั้งตัวเลยนะเวลาดูคลิปไอ้พวกเนี้ยเออ มาพูดถึงการผสมพันธุ์ของพี่แกกันดีกว่านะครับการผสมพันธุ์ของพี่แกเนี่ยโอ้โหอย่างตัวผู้ก็จะผสมพันธุ์กับตัวเมียและจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงตัวเมียนี่เป็นวันๆเลยนะบางคู่นี่สิบสองชั่วโมงถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงยังมีเลยนะเพราะว่าเจ้าตัวผู้เนี่ยจะผสมพันธุ์กับตัวเมียและปล่อยน้ำเชื้อเข้าไปในไข่หลังจากนั้นก็จะเอาไข่เนี่ยนะเอาขึ้นมาไว้ที่หลังของตัวเมียหลังจากนั้นตัวเมียก็จะสร้างเยื่อหุ้มไข่นะครับผมขึ้นมาจากหลังจากนั้นหลังของตัวเมียก็จะเริ่มมีรูแล้วพอนานๆไปนะครับลูกเริ่มโตเนี่ยรูในหลังก็เริ่มใหญ่หลังจากที่ลูกของพวกมันโตแล้วเนี่ยโตเต็มที่แล้วนะครับก็จะออกมาจากรูบนหลังของแม่เองโดยอัตโนมัตินี่เป็นไงหลังจากนั้นก็จะออกไปเผชิญโลกกว้างนะครับส่วนรูที่อยู่ข้างหลังของแม่คางคกนั้นก็จะหายไปในตอนที่แม่คางคกนี่ลอกคราบนะครับก็จะหายเป็นปกติเลยนะครับอันนี้พี่เกมจะเทียบภาพให้ดูนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นภาพของคางคกที่โดนรถเหยียบส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นรูปของคางคกสุรินัมนะครับแหมคล้ายๆกันเลย <laughs> ครับเห็นไหมล่ะครับว่าสัตว์ต่างๆบนโลกของเราเนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับอย่างเจ้าคางคกสุรินัมนี่ก็โอ้โหทั้งแปลกทั้งใหม่ทั้งน่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะครับถ้าอยากจะให้พี่เกมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์ประเภทไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอยากจะให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลย